หลายองค์กรในภาคเหนือออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ และมอบกล่องป้องกันการกระจายเชื้อโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงมอบแอลกอฮอล์ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
นายพงษ์รัตน์ พิลมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดลำพูน มอบกล่องป้องกันเชื้อฟุ้งกระจาย แก่บุคลากรทางการแพทย์ในการตรวจวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยจำนวน หนึ่งร้อย ชุด โดยมีนายวิทยาพลศรีลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูน และแพทย์โรงพยาบาลลำพูนเป็นผู้รับมอบบริเวณตลาดทุ่งเซี่ยวหมู่สามตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ นายสุรพลเกียรติชยากร อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่ นำเจ้าหน้าที่สมาคมนพรัตน์พรกุศล สโมสรไลออนเวียงท่าการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า และได้ดำเนินการในพื้นที่อำเภอจอมทอง แม่วาง ดอยหล่อ สันป่าตอง จากเป้าหมาย ยี่สิบหก ตำบล สามร้อยสามสิบห้า หมู่บ้าน เน้นพื้นที่ตลาดวัด ย่านชุมชน เพื่อความปลอดภัยของประชาชน นายพงษ์รัตน์ พิลมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้รับมอบหน้ากากผ้าจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน และกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ชิ้น เพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ประชาชนและผู้ขาดแคลน และรับมอบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากผู้แทนร้านโกลบอลเฮาส์สาขาลำพูน จำนวน สามสิบสอง ลิตร ซึ่งจังหวัดนำแอลกอฮอล์ที่ได้ไปแบ่งใส่ขวดเป็นแบบพ่นฆ่าเชื้อสำหรับล้างมือ วางตามหน่วยงานที่มีประชาชนมารับบริการ ตัวแทนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน มอบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวน สองพันห้าร้อย ลิตร ให้แก่นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางจันเพ็ญกิติพัฒน์พิบูล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายแพทย์สุภชัยบุญนำพันธ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน รับมอบ เพื่อแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาล รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ ใช้ป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นายธนากรรัชตานนท์ ผู้จัดการสำนักงานโครงการปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริจังหวัดน่าน มอบกล่องป้องกันการกระจายเชื้อโรค และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่ทั้ง สิบห้า อำเภอ เพื่อป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ในการป้องกันและสร้างความปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีประชาชนมาติดต่อ และยังมอบเงินสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาท ให้แก่สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่าน เพื่อสมทบทุนในการจัดซื้อเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ และสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับนักรบแนวหน้า หน้าด่าน และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามด่านคัดกรองทางเข้าออกทั้ง สาม แห่งตามโครงการชาวน่านต้านโควิด สิบเก้า